สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว เตือนสติ เตือนการกระทำ ข้อธรรมเมตตาจากพระครูบาบุญชุ่ม บุคคลใดมีน้ำใจดีต่อพระพุทธศาสนา ต่อพระรัตนตรัย มีน้ำใจดีต่อพ่อแม่ ครูบาอาจารย์อุปถาก เลี้ยงดูตอบแทนบุญคุณท่านให้เต็มเปี่ยมสมบูรณ์ วันนี้มีหลายคนส่งธรรมะดีๆให้แก่กัน เนื่องจากวันเสาร์ที่ 4 ธันวาคม 2564 ตรงกับวันพระ ด้วยหนึ่งในธรรมะที่ส่งต่อๆกันมา เป็นข้อธรรมจากพระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร อรัญญวาสีภิกขุ ซึ่งมีการนำข้อความจากเฟซบุ๊กต่างๆ อาทิ เฟซบุ๊กพระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร วัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว เฟซบุ๊กครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร 2020 เป็นต้น มาเผยแพร่และส่งต่อกัน ซึ่งการแปลธรรมะเป็นภาษาไทย โดยพระมหาทองสุข ใจความสำคัญระบุว่า ธรรมะจากถ้ำวันพระใหญ่ แรม 15 ค่ำ เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 พระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร ปีธรรม 2564 พรรษา พ.ศ. 2564 เดือนอ้าย แรม 15 ค่ำ ที่ถ้ำหลวงเมืองแก๊ส ข้อธรรมเมตตาพระครูบาพ่อบุญชุ่ม ญาณสังวโร ขอเมตตาถึงลูกสุวาลิง และพุทธศาสนิกชน ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย ทุกบ้านทุกเมือง ให้รับทราบโดยทั่วกัน เราพระครูบาพ่อบุญชุ่ม มีความสุขกาย สบายใจ ฉันได้ปกติดี ปฏิบัติธรรมภาวนาเมตตา อยู่ด้วยธาตุสภาวะ ถ้ำป่าไม้ใบเขียวอันเป็นสภาวะธรรมชาติ เป็นที่ร่มรื่นใจ ปฏิบัติธรรมภาวนา ตามมหาสติปัฏฐานสี่ ปฏิบัติศาสนกิจอันใด ก็มีสติธรรมอยู่ทุกขณะ เป็นอันเข้าใจธรรมธาตุสภาวะ เห็นถึงรูปนามสังขาร เกิดดับ เกิดดับ ทั้งวันทั้งคืน ไม่เป็นเหมือนดังใจที่เราปรารถนา เป็นไปตามสภาวะธรรมเท่านั้น รูปนามขันธ์ธาตุ เป็นอันว่างเปล่าเกิดมาแล้ว รอคอยวันตายเท่านั้น กินข้าวอยู่รอคอยวันตาย อยู่เฉยๆ ก็รอคอยวันตายเท่านั้น น่าทำสังเวชแท้ เป็นอันน่าเบื่อหน่าย สังขารทุกข์ในโลกนี้หนอ ไม่อยากเกิด ไม่อยากตายอีกแล้ว น่าเบื่อหน่าย น่าสังเวชในโลกมนุษย์ ไม่เห็นมีความสุขที่ใดๆ มีแต่ความทุกข์รอบตัวเท่านั้น น่ากลัวภัยในความเกิด เฒ่า เจ็บ เป็นตายในโลกนี้ เป็นทุกข์เท่านั้นตั้งแต่วันเกิดจนถึงวันตาย ในโลกนี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน ยังจะได้เวียนว่ายตายเกิด เป็นไต เป็นจีน เป็นพม่า น่าเบื่อหน่ายจริง เราท่านทั้งหลาย พากันแสวงหาทางสงบร่มเย็น นิพพาน อมตะธาตุนั้นด้วยเถิด เราท่านทั้งหลายได้มีบุญกุศลอย่างยิ่ง จึงได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ควรมีใจยินดีในภพชาติตัวเอง ให้มีใจเคารพนับถือ บูชากราบไหว้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ผู้สั่งสอนธรรมะ ให้มีความรู้ให้เกิดปัญญา ให้พากันกราบไหว้สักการะ ตอบแทนบุญคุณให้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ด้วยเถิด อันว่าบุญคุณร่มเงาพระรัตนะสามประการ และพ่อแม่ครูอาจารย์นี้ มีพระคุณอันยิ่งใหญ่กว่าพื้นปฐพี นภากาศ มหาสมุทร และเขาพระสุเมรุ ไม่มีอะไรจะเสมอได้ อันว่าร่มเงาของพระรัตนะสามประการนี้ เป็นที่ร่มเย็น ร่มเงาพ่อแม่ทั้งสองนี้ ก็เป็นที่ร่มเย็น ร่มเงาครูบาอาจารย์ก็เป็นอันร่มเย็น ร่มเงาของขุนเมืองดีก็เป็นที่ร่มเย็น บุคคลใดมีน้ำใจต่อพระพุทธศาสนา ต่อพระรัตนตรัย มีน้ำใจดีต่อพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ อุปถากเลี้ยงดูตอบแทนบุญคุณท่าน ให้เต็มเปี่ยมสมบูรณ์ กราบไหว้สักการะ มีน้ำใจเคารพนอบน้อมด้วยธรรมะ จึงจะได้เป็นที่สงบร่มเย็น เป็นมงคลดี เจริญรุ่งเรือง พ้นภัยทุกอันตรายทั้งหลาย เป็นที่รักของคน เทวดา สรรพสัตว์ทั้งหลาย และสมบูรณ์ในทางโลกและทางธรรม มีความสุขในโลกมนุษย์และสวรรค์ได้ถึงที่ดี พระนิพพานอันประเสริฐนั้นแล อันว่าวันเวลามีคุณค่า ให้พากันขวัญขวายสร้างบารมีบุญกุศลไว้มากๆ รักษาศีลธรรมให้มั่นคง ให้ภาคเพียรปฏิบัติธรรมภาวนา สมาถวิปัสสนา มหาสติปัฏฐานสี่ ให้เห็นถึงรูปนามสังขารเกิดดับ เห็นรูปนามขันธ์ธาตุอายตนะธาตุ ปฏิจจสมุปบาท สัจธรรมสี่ พากันแสวงหาทางสงบร่มเย็น นิพพาน อสังขตธาตุ พ้นจากภัยทุกข์ในสังสารวัฏ เรื่องเกิดเฒ่าเจ็บเป็นตายทั้งหลาย ตราบถึงพระนิพพานอันสุขเกษมนั้นด้วยเทอญ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์คมชัดลึก เพจพระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร วัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ